สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนสำหรับบอลวันนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะ บาซ่าบาเยิร์นโอ้ ต้องบอกว่า 2 ทีมที่แบบว่าเป็นมหาอำนาจนะ มหาอำนาจฝั่งสเปนกับมหาอำนาจฝั่งเยอรมันครับมาเจอกันวันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นแบบ เหมือนคู่ชิงอะบิ๊กของ Big Match จริงๆ มาดูฝั่งบาซ่าเจ้าบ้านกันนะครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้างนะอย่างเช่น อันเดรสคริสเตนเซน มาร์คเบอร์นาล โรนัลด์อาราโฮ มาร์คสเตอร์เจนนะครับแล้วก็เฟรันตอเรส ก็มีมาร์คสเตอร์เจนเนี่ยที่เป็นตัวหลักแบบหลักจริงๆนะกับโรนัลด์อาราโฮเนี่ยที่เป็นตัวหลัก แต่ว่าคนอื่นที่มีในทีมก็แบบแทนกันได้สบายนะ ในฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยแวร์ซองของวันนี้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะครับ อย่างเช่น โจซิฟซานิซิตฮิโรกิอิโตะทาชาโบเอบาซ่าเนี่ยเตะไปแล้ว 2 นัดครับ นัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้โมนาโค 2 ประตูต่อ 1 แต่ต้องบอกว่าโมนาโคเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับของลีกฝรั่งเศสนะครับ ทีมแบบตึงมาก ส่วนแมตช์ที่2เนี่ยชนะยังบอยมา 5-0 ส่วนฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยแมตช์แรกชนะดินาโมเคียฟมา 9 ประตูต่อ 2 แบบว่าขาดลอยเลย แต่แมตช์ที่2เนี่ย แพ้แอสตันวิลล่านะครับ <laughs> 1 ประตูต่อ 0 ต้องบอกว่าแมตช์นั้นนี่อูไนเมรี่วางแผนได้ดีมาก แมตช์นั้นอ่ะบาเยิร์นก็ไม่มีโชคด้วยแหละ ดวงไม่ดี ยิงแอสตันวิลล่าเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประตู ส่วนการเจอกันที่คัมป์นูเนี่ย5ครั้งหลังสุดเนี่ยบาซ่าแพ้คาบ้านให้บาเยิร์นไป 4 ครั้ง แล้วก็ชนะบาเยิร์นได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่น่าเชื่อนะ บาซ่าวันนี้ก็น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอินากิเพนยาแบ็คขวาเป็นจุดกุนเด้ ต้องบอกว่าจุดกุนเด้เนี่ยเป็นแบบ แบ็คขวานี่แบบ น่าจะเป็น เบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้นะ เล่นแบบเหนียวมาก คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นเปาคูบาซี่กับอิเนโกมาติเนสนะครับแบ็คซ้ายเป็นอเลฮันโดบาเด คู่กลางเนี่ยมาร์คคาซาโด ยืนคู่กับแฟรงกี้เดยองครับแฟรงกี้เดยองหายเจ็บกลับมาแล้ว นักเตะขวัญใจผม ชอบการเล่นของแฟรงกี้เดยองมาก แล้วก็คิดว่าคืนนี้น่าจะได้ดูแฟรงกี้เดยองเล่นแบบเต็มเต็มตาเลยนะ ปีกขวาเป็นลามินยาเมา ปีกซ้ายเป็นลาฟินยา เพลย์เมเกอร์เป็นเปดี้นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ในฝั่งของไบเยิร์นเนี่ยก็จะมาในแผน 4-2-3-1 เหมือนกัน โกก็เป็นนอยเยอร์นะครับ แบ็คขวาเป็นลาเฟลเกเรโลผู้เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นดาโยอุปาเมกาโนยืนคู่กับคิมินแจ แบ็คซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวิด คู่กลางเนี่ยจะเป็นเจาปาลินยายืนคู่กับโฮโชกิมิกปีกขวาเป็นไมเคิลโอลิเซ่ ปีกซ้ายเป็นแซกกานาบี้ เพลย์เมเกอร์เป็นยามาลมูเซล่านะครับ คิดว่ายามาลมูเซล่าเนี่ยน่าจะ เช็คผ่านความฟิตแล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงได้นะ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นแฮร์รี่เคน คือถ้าดูจากสถิติเนี่ยคิดว่าบาเยิร์นเนี่ยก็น่าจะบุกมาชนะได้ครับ แต่ในเมื่อบาซ่าปีนี้ฟอร์มดีมาก แล้วก็ได้แฟรงกี้เดยองกลับมาจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าจากปีที่แล้วด้วย โดยรวมเนี่ยผมว่าค่อนข้างสูสีกันมากนะคู่เนี้ย บาซ่าก็ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับยิงคู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นนะครับไม่ต่างจากบาเยิร์นเลยแต่โดยรวมๆเนี่ยฟอร์มก็ยังดีแล้วก็แบบตึงพอกันทั้งคู่อ่ะ ผมว่าคู่เนี้ยน่าจะเน้นแท็กติกน่าจะเน้นครองบอลแล้วก็ฉาบฉวยอาศัยจังหวะแล้วก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวของเกมรุกเนี่ยเข้าไปทำนะลามินยามาลลาฟินยา มูเซล่าเนี่ยนะ โอลิเซ่อย่างเงี้ยแบบตัวจี๊ดๆอ่ะพวกวัยรุ่นเก่งๆอ่ะ วันนี้บอกเลยเทคนิคบอล การเกมรุกเกมรับแท็กติกผมว่าแบบเป็นคู่ที่น่าดูที่สุดเลยนะและถ้าเดาสกอร์เนี่ยบอกว่าเลย ถ้าเดาสกอร์เนี่ยผมว่าเดายากมาก แล้วก็ไม่รู้จะให้ใครชนะนะมันโอกาสมันออกได้3หน้าเลยนะ ก็ให้เป็นเสมอกันไป2-2แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะ